นิว ปุรพลเข้าแจ้งความตำรวจชนะสงครามเอาผิดชุดจับกุมนิว ปุรพล เข้าแจ้งความต่อพนักงานสืบสวนสอบสวนสน.ชนะสงครามเอาผิดเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมหลังถูกลุมทำร้ายจากเหตุสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ที่สน.ชนะสงครามนายปุรพลวงเจียกหรือนิวอายุ 19 ปีหนึ่งในทีมแพทย์อาสาที่ถูกควบคุมตัวจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมม็อบนับหนึ่งถึงล้านคืนอำนาจราษฎร บริเวณหน้าศาลฎีกา ถนนราชดำเนินและบังคับขืนใจพาตัวผู้ควบคุมไปยังกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้นำหลักฐานแสดงเอกสารตรวจร่างกายจากทีมแพทย์พร้อมคลิปวิดีโอในวันเกิดเหตุเข้าแจ้งความต่อพนักงานสืบสวนสอบสวนสน.ชนะสงครามเพื่อให้ดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมที่ทำร้ายร่างกายรวม 3 ข้อหา 1. ร่วมกันทำร้ายร่างกาย 2. ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ 3. มีความผิดฐานเกี่ยวกับเสรีภาพโดยนายปุรพลกล่าวว่าในวันที่เกิดเหตุตนปฏิบัติงานเป็นแพทย์อาสาอยู่ในบริเวณสี่แยกพระแม่ธรณีบีบมวยผมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงประกาศให้ยุติการชุมนุมและจะขอให้ออกจากพื้นที่ภายในระยะเวลา 30 นาทีโดยมีเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนชุดแรกเดินเข้ามาพูดจาดี สอบถามตนเอง ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนชุดที่ 2ก็เข้ามาจู่โจมและเข้ามาทำร้ายทันทีซึ่งหลังจากเกิดเหตุตนถูกทำให้สลบและถูกนำตัวมาที่ตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งหลังจากที่ตนได้สติจึงย้อนกลับไปดูคลิปในวันที่เกิดเหตุ พบว่าถูกฟาดด้วยกระบองบริเวณท้ายทอยฝั่งซ้ายและถูกเจ้าหน้าที่รุมกระทืบทั้งนี้ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเจ้าหน้าที่จึงต้องทำร้ายร่างกายทั้งที่ตนเองไม่ได้ทำผิดอะไรหรือขัดขืนอย่างไรก็ตามนายปุรพลระบุว่าตนเองปฏิบัติหน้าที่เป็นแพทย์อาสา อยู่ในการชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2562 ทุกครั้งเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ท่านสามารถติดตามข่าวสารจากทีมงานข่าวตื้น ได้ที่ช่องทาง Facebook สืบจากข่าว และช่องทาง YouTube SV Channel ข่าวสารที่ท่านกำลังติดตาม จะไม่พลาดอีกต่อไป